นี่ครับพี่น้องครับ นี่ ใส่สวยเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย สองโตสามโตแล้ว สี่ใส่ปลาหมูเนาะ
ครับ
โอเค ได้พอปิ้งพอต้มส้มละล่ะนี่
โอ้ย สบายใจแล้ว
นี่นะครับพี่น้องครับ ผลงานเฮามื้อนี้ก็ได้ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงประมาณสาม สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับผม ออกมาหาอยู่หากินครับ ตามริมแม่น้ำโขงครับผมครับ โดยวิธีการยามบั้งครับผม นี่ ยามบั้งปลาหลาดครับ หรือว่าปลากระทิงครับ มื้อนี้ออกมากับเชฟคานครับผม
ครับผม
นี่ นี่ครับ ก็ยามผ่านไปได้บั้งสองบั้งแล้วครับ แต่ก็ยังมิดอยู่ครับผมมื้อนี้ เพราะว่าทุกปีนี่เฮาสิออกไปใส่ตามเลาะออกไปน้ำโขงจักหน่อยครับ แต่ว่าปีนี้ยังบ่มีเวลาออกไปเอาบั้งออกไปย้ายครับ ก็เลยมัดไว้แถวเลาะๆ ฮิมกระสังซะก่อนครับ ทดสอบระบบเพิ่นว่า <laughs> เชฟคานว่าทดสอบระบบ เดี๋ยวผมสิไปลัดทางหน้าให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับผม ว่าย่างไปทางนี้คือสิบ่สะดวก เพราะว่าย้านโทรศัพท์ตกน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เชฟคานเฮาสิหมานหรือบ่ครับมื้อนี้ นี่ละ ยามบั้งไม้ไผ่ครับ มิดบ่เชฟคาน โอ้ สิบ่ได้ถิ่มลงกระสังบ่เฮา <laughs> บรรยากาศข้างบนก็เป็นร้านอาหารครับผม ร้านปลาจุ่มชมโขงครับผมครับ ของเสี่ยตั้มครับผม บ้านอาจสามารถครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนมาชิมอาหาร ปลาสดๆ ปลาแม่น้ำโขงได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะไปถ่าพี่น้องอยู่ด้านหน้าพุ้นละครับ รอชมกันครับผม บ่ติงเลยบ่เชฟคาน โอ้โห สูตรใดอีกมื้อนี้ <laughs> คันเอากล้องมามื้อใดเราแม่นโลดเนาะ <laughs> บาดมื้อใดบ่ได้มาถ่ายมึงเด้ 2 โล 3 โล เต็มกะละมังก็มี บ่ใช่แล้วแบบนี้ มีเพลงฟังไปนำครับ แล้วสิติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะ
จะซ้อมรำ
เออ ซ้อมรำงานแสกครับผมพี่น้อง ประเพณีไทยแสกครับผม วันที่ 10 11 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม เอา มาลุ้นกันครับกับเชฟคาน ได้เข้าจักโตสองโตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแหน่ ปลาหลาดปลากระทิงแม่น้ำโขง ปีนี้ผมก็เพิ่งออกมาเทื่อแรกครับผม แต่เชฟคานนี่ออกมาสองเทื่อละ ออกมายามบั้งครับ ฮูมันตันบ่ไอ้คาน โอ้ อันหอยกาบหั่นละวะ มันไปตันฮูครับ นี่ครับ บั้งไม้ไผ่เฮาสิเจาะรูไว้ตรงใต้ๆ ครับ เวลาปล่อยลงมันจั่งลงง่าย ด้านในก็บ่ได้ใส่เหยื่อหรือว่าอาหารหยังครับ มันจะเป็นง่าไม้เนาะ เชฟคานเนาะ ไม้หูหมานครับ เศษใส่แต่ง่าไม้เข้าไป บ่ได้ใส่โครงไก่ บ่ได้ใส่หยังเข้าไปเลยล่ะ ไม่มีเหยื่อ บั้งไม้ไผ่เปล่า นี่ฝั่งโขงครับ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นสะพานไทยลาวแห่งที่ 3 ครับผม นครพนมท่าแขก
อันนี้เอาขึ้นแล้ว เอาไว้หว่านแหขึ้นวะ
เอาขึ้นไว้หว่านแห เอา นี่ ยังอยากขาแข็งๆ อยู่ครับ ยังย่างบ่คล่อง <laughs> ทางย่าง นี่ครับ เชฟคานกำลังดึงขึ้นมา นั่นก็คือบั้งไม้ไผ่ครับ หรือว่ากับดักไม้ไผ่ดักปลาครับผม มาลุ้นแต้มแรกกันเลยดีกว่า พุ้นนะ มีฮอดถุง <laughs> เอา มาลุ้นแต้มแรกกันพี่น้องเอ้ย มา
นั่น
มีโตแล้วได้นี่ แบบนี้นี่
โตแล้ว
มีโตได้แบบนี้นี่ เอา มีบ่เชฟคาน ฮะ คุณหลอกดาว ตัวหนึ่งบ่ฮะ เอ้ย ใส่ ใส่
เดี๋ยว ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเนาะ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับผม แต้มแรกของเฮาก็มาแล้ว ครับ เอา ยังอีกจักบั้งเชฟคาน
10 นี่แหละ
10 เนาะ เอา 10 บั้ง บั้งละตัวก็พอหวะเพิ่นน่ะ ปาโธ่ <laughs> ได้ครับผม บั้งต่อไปครับ ก็สิเริ่มอยากมืดๆ จักหน่อยแล้วครับผม อันนี้ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 18 นาทีครับ ตะเวนตกดินละ เสี่ยตั้มเพิ่นไปไสวะมื้อนี้วะ คือมิดอยู่ โอ้โถ บั้งนี่ ได้การขนาด คือบ่มีเสียงปลา <laughs> เอ้า ลุ้นกันครับผม มิดบ่เชฟคาน
จักปลาหยังตัวนี้
แม่นบ่ คือสิบ่แม่นปลาปักเป้าแล้วมั้งเนาะ <laughs> ปลาหยัง
ตัวน้อย
ฮะ
ตัวน้อย
ตัวน้อย เออ เกือบรอด
ไปรอด
มันน้อยโพดเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ซูมเบิ่งตัวใต้มันนะ เห็นบ่ครับ คืองูนี่ล่ะ ปลาหลาด ปลากระทิง
ปลารด ปลารด
ปลารด ครับผม รอชมกันต่อครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดกันแล้ว ต้องเข้าไปใกล้ๆ ครับ แฟลช เฮาจะเห็นแฟลชเฮา
นี่
ถืกแล้วตัวนี้นี่ ปึ๊บ ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้นี้ แปลกแล้ว นี่เว้ย นั่น เรียบร้อย เอ้ย แจ๋ว สองแต้มแล้วครับ เออ แบบนี้นะแม่ เป็นตาลุ้นนะเว้ย ตัวใหญ่บ่เชฟคาน พอดี ส่ำกันเนาะ เงียบเนาะบั้งนี้ เงียบครับบั้งนี้ มีบ่
ปลาเขี้ยวไก่
ปลาเขี้ยวไก่
เออ
ใหญ่บ่
ใหญ่เลย
บ่ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ปลาเขี้ยวไก่พี่น้อง หรือว่าปลาหมูนี่ล่ะ เออ ครับ เรียกได้หลายนั่นครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวสิย่างครับ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ หาบ่เคยเห็น
โอ้ ใส่สวยเลยเนี่ย
ใหญ่ปาน
ครับ ใส่ ใส่
เดี๋ยวมาแบตก่อน เอ้า
นี่ครับพี่น้อง
เคยเห็น โอ้ นึกว่าปลาหลาด
ปลาหมูครับ พี่น้องครับ ปลาหมูหรือว่าปลาเขี้ยวหยังไงครับ
ปลาเขี้ยวไก่
ปลาเขี้ยวไก่ นี่ครับ นี่ครับ
ปลามันจุดๆ เลยดิ
โอ้ ได้การละนี่ โอ้ ปลานี่ก็เข้าบั้งติ
เข้าแล้วเนาะ
โอ้ ได้การ ได้การ เอา เริ่มมีไส้ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับ ปลาเฮาก็ได้ครับ เริ่มได้ปลาแปลกมาตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี้ ฝั่งนี้เด้เชฟคาน มิดอยู่บ่ มิดเนาะ บั้งนี้เนาะ แหม่ ถืกปลาหมูแล้วเมื่อกี้นี้ตัวหนึ่ง ได้การมันช่วยๆ ไปครับผม ชมบรรยากาศกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ เหลืออีกประมาณหกเจ็ดบั้งนี่แหละครับผม ยังบ่ถืกปูเนาะเชฟคานมื้อนี้ ถืกหรือบ่
บั้งเลิกของนัก
เออ <laughs> มีแต่บั้งบักใหญ่เลย <laughs> บั้งใหญ่ๆ พัดบ่ถืกปลาเด้
เจอต้นอยู่เด้อฮะ
สวนทางกันอยู่
โอ้
ทางเข้าเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยครับ ไปครับผม เริ่มออกมาฮิมฝั่งเรื่อยๆ แล้วนะครับ บัดทีนี้ นะครับ แม่น้ำโขงครับผม ริมแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมครับ เอายัง มีบ่ เออ คือดอกนี้ก็ลกแล้วแม่นบ่
เกือบหลุด
ตัวน้อยบ่
บ่ ไม่
เทบ่ถืก
เชือกอันนี้มันหย่อนลงไป
โอ้ ตัวใหญ่บ่ วิธีเอาลงก็ซัดลงนี่เลยแหละครับพี่น้อง เฮ้ย
ปล่อยมัน น้อยโพด ฮะ น้อยโพด
น้อยโพดบ่ อ๋อ แซ่บเด้นี่ <laughs> กำลังแซ่บเลยนี่ มันบ่แม่นในสระเด้
อนุรักษ์ไว้นี่
โอ้ย ตาย มันก็ไปหม่องอื่นหมดแล้ว
เย็นๆ ใหญ่จังเอา
โอ้ มีกุ้งนำครับผม นี่กุ้ง กินสดๆ กินสดๆ บ่ทันแล้ว
นะ
เห็นบ่
น่าจะ เอาดิ เห็นบ่
เฮ้ย มีโต นี่พี่น้อง ฟังเสียง มีโตแบบนี้มีโตแน่นอนครับผม เออ เอา ยังบ่ลง ยังบ่ลง
ไปแล้ว
ลงแล้วบ่
บ่ใหญ่ปานใด
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งในตะแกรงเอาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ มันย่างหากันยาก
ตามนะ
ได้พอต้มส้มแล้วบ่ เฮ้ย โอ้ ไซส์สวยอยู่ครับผม
ต้องรุ่นแบบนี้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ พี่น้องครับ นี่ ไซส์สวยเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย สองโต สามโตแล้ว สี่ใส่ปลาหมูเนาะ
ครับ
โอเค ได้พอปิ้ง พอต้มส้มแล้วล่ะนี่
โอ้ย สบายใจแล้ว
เอาครับผม มาลุ้นครับ ใกล้สิหมดแล้ว เหลือสองสามบั้งนี่ล่ะ
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าบ่ บั้งเมื่อกี้ถืกปลาปักเป้าครับ ไปเบิ่งบั้งต่อไปครับผม ครับผม เออ ไคแน่บั้งส่ำนี้
หนักปลาบ่อยากเข้า
ปลาบ่อยากเข้า มันน้อยโพดเนาะ น้ำมันกับมันอยู่น้ำตื้นนี่ ตัวริมฝั่งนี่ เลยบ่ค่อยถืกปลามาได้ครับ บ่คือซุ่มอยู่ทางริมแม่น้ำโขงตอนลึกๆ อันนี้คือเป็นการทดสอบแซมเปิลก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาออกไปเฮ็ดคือทุกปีนะครับ เอาออกไปใส่แถวนอกๆ กระชังอีกจักหน่อยครับผม ครับ โดยการล่องเรือออกไปครับผม ครับ แต่นี้เฮาทดสอบมัดรอบกระชังเบิ่งซะก่อน นี่ครับ ปลาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ มีปูนำพร้อม ปลาปักเป้าเดี๋ยวเฮาจั่งปล่อยครับ เอ้า ได้เสียบคาน กระโลกอยู่บ่ ถ้ามีปลาอยู่มันสิดิ้นกระลอกเลยพี่น้องเอ้ย มีเสียงเลย แต่อันนี้บ่ส่งนี่ <laughs> เฮ้ย มีอยู่เด้ เอ้า มีอยู่เด้ เสียงนี่ ปลาหยัง
โอ้ ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้าอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย เอา นี่ถืกปักเป้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปักเป้ากุ้ง เอาผลงานเฮามื้อนี้ ได้ต้มหนึ่งเนาะ เอามาทดสอบระบบครับ ทดสอบบั้งซะก่อนครับผม ก่อนสิเอาออกจริง เดี๋ยวมื้อหน้าสิออกมาหว่านแหกับเชฟคานครับ ปล่อยปลาปักเป้าซะก่อน หว่านแหเลาะเก็บกะปูเนาะเชฟคาน นี่ครับ นำริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละครับ เขาฮ้องปูหยังนะ ปูหิน
ปูขี้เหล็ก
ปูขี้เหล็ก ไปครับผม รอชมกันครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันกับคลิปหน้าครับผม กับเฮามันไทบ้านครับผม ครับ ฤดูกาลหาอยู่หากินริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผม มีเวลาว่างก็สิออกมาถ่ายทอดวิถีชีวิต ถ่ายทอดบรรยากาศงามๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม เชฟคานไปเลย เอาปลามาก้อยเฮา ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับพี่น้องครับ ผลงานเฮามื้อนี้ก็ได้ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงประมาณสามสี่โตครับ แล้วก็ปลาหมูตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีปู ปูขี้เหล็กครับผม ปูแม่น้ำโขง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ